อ่ะขึ้นมาแล้ว มาพี่มาจับโอเค มานั่งเอานั่งมา ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อ่ะ ใจเย็น อ่ะ อย่าเล่นกันแรงนะ นะ ไอ้สัตว์จ้ะ ไอ้กี้น้องโชค ไปเล่นแรงอ่ะ เนาะ มีแต่แจ็คสันนะรักตานะแจ็คสันเนาะแจ็คสันนั่งกันลูกแจ็คสันนั่งลงอ๊บนั่งลงกัน มีแจ็คสันนะรักตาน้องนั้นไปไหนกันหมดไม่รู้ ทุกคน แจ็คสันคิดถึงตาแจ็คสันมาอยู่คนเดียว แจ็คสันนั่งตักตาดินั่งตักตาดีดินั่งตักตาดีดิอ๊บอ๊บ หนัก หนัก แม็กกี้ ตาอุ้มแจ็คสันไม่ไหวอ่ะ ตาอุ้มผมไหวไหมไม่รู้ไหวเปล่าดูคนดูดิ แม็กกี้อุ้มแจ็คสันไม่ไหวอุ้มแม็กกี้ดิ นั่งตักตา อ๋อแม็กกี้เขาล้มตัวลง แม็กกี้ โนเสียงเธอน่ะ แม็กกี้ตาเคสตรงเนี้ยเนี่ยเจ๊ก็นวดให้ตาหน่อยนวดให้ตาหน่อย แจ็คสัน แม็กกี้ โนฉันได้ยินเสียงเธอนั่นน่ะ นะโน หญิง หญิง แม็กกี้ไปดูดิ โน นาโน ไม่ฟังใช่ไหม นาโน นาโน ตาจะงอนนาโนแล้วแม็กกี้ตาจะงอนนาโนแม็กกี้นั่งลงก่อน ตาจะงอนแล้วเนี่ย โน นาโน ฉันเรียกเธอตั้งนาน เรียกเป็น800 รอบแล้วเธอทำอะไรอยู่ ฉันได้ยินเสียงเธอนะดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มหญิงด้วย เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ อย่าเล่นกัน อย่าเล่นกันแรงนะตาได้ยินนะตุ้มตั้มตุ้มตั้ม โอเค โอเคโอเคโอเคฉันเรียกมาแค่นี้ละโอเคไปได้ละ หญิง หญิงทำไมอ่ะ หญิงวัดให้ตานะ หญิงวัดหลังให้ตา ตาเรียกหนูทำไม ไปเถอะโนะจะเรียกแค่นี้เอง ไปเถอะ หญิงว่าไงหญิงนั่งดินั่งลงหญิงนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลง ไม่นั่งเหรอไม่นั่งก็ตามใจ ตาหญิงจะขี่หลังหญิงไม่นั่ง หญิง จะขี่หลังนะ ไม่ขี่เออยังไม่ขี่เลย ตะตุ้มตาตะตุ้มตา โอเคลงก่อนลงก่อนตาเมื่อยวันนี้ตาเมื่อยลงก่อนลงก่อน ยังไงอ๋อผมอยากขี่หลังแม็กกี้ แม็กกี้ดูตัวก่อน นั่งลงแม็กกี้นั่งดีกว่านั่งอย่างนี้ นั่งอย่างนี้โอเคกว่า แม็กกี้จะมาอ้อนตาอะไรเนี่ยแม็กกี้ น้ออะไรของเธอ ต่อไปแล้ว ของเขาก็ไปหมดแล้วแม็กกี้ ตาไม่เรียกผมเลยพี่หมา แล้วเธอเล่นอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้มนะฉันได้ยินนะ ไปแล้ว มีแม็กกี้เท่านั้นที่รักตานะ แม็กกี้รักตาน้ำโชค น้ำโชคไม่ออกมาเหรอ น้ำโชค น้ำโชคไม่ออกมา แม็กกี้เดี๋ยวตาจะตัดหญ้าตรงนั้นก่อนนะ นะ เดี๋ยวตาเอาขนมมาแจก นะตาตัดหญ้าเสร็จแล้วตาขนมมาแจกนะ นะจริงนะต่อ จริงเดี๋ยวตาตัดหญ้าตรงนั้นก่อน พี่มาร์คอย่า พี่มาร์คเนี่ยมาใกล้ตาจะตัดนะ ทางเดินมันจะสะดวกไง ตาตัดหญ้าเสร็จแล้ว พี่มากับแม็กกี้ จ้ะพี่มา แม็กกี้นั่งลงดิ แม็กกี้ทำไมน่ารักจังเลยตาอยู่ไหนแม็กกี้ก็อยู่นั่น พี่มากัน มาเวล มาเวล มาเวลทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ โอ้ตาผมกำลังกินอาหารอยู่เหรอ ตาเรียกมาเช็คเฉยๆเอามาเวลทำอะไรอยู่ มานั่งก่อนเลยนั่งก่อนเนาะจะนั่งไหมเดี๋ยวไปกิน โอ้แม็กกี้อ๋อแม็กกี้ แม็กกี้เขา เวลาคนอื่นเขามานั่งแม็กกี้เขาก็จะลุก เขามีมารยาทไม่เหมือนนั้นเนาะ จ้ะ หนูไปกินได้ปะตาเรียกมาเฉยๆ เรียกมาเช็คความหล่อไปกินข้าวเถอะปะไปกินอาหารนะ ไปกินอาหารไปนะไปกินเลย น้ำโชค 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 ไม่ออกมาเหรอ น้ำโชค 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 ฝนตกนี้น้ำโชคไม่ออกมาแล้วทุกคนพื้นเปียก น้ำโชคออกมาไหม น้ำโชค น้ำโชคไม่ออกมา นาโน่ทำอะไรอยู่ ลองเรียกนาโน่รอบที่สอง โน นาโน่ นาโน่ โนเธอได้ยินเสียงฉันไหม นาโน่ โนฉันเรียกเธอน่ะ โน มันทำอะไรอะ นาโน่ จำไว้เลยนะเรียกไม่มาเนี่ยโน เรียกไม่มาจำไว้เลย ขอกินข้าวอยู่ทุกคน จำไว้เลย หญิง หญิง น้องหญิง หญิง หญิงทำอะไรอยู่ หญิง หญิงหญิงทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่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  หนูกำลังกินข้าวอยู่ตา ตาเรียกยีนนกอันนี้นกทำอะไรอยู่ นกก็กินข้าว กินข้าวหญิงน่ารักที่สุดเลย ตาเรียกมาเช็คความสวยเฉยๆหญิงไปโอเคไป <laughs> ตาเรียกมาเฉยๆพี่หมา พี่หมา พี่หมา ดูพี่หมาสิ พี่หมา ซึ่งตึง เอาเวล เอาเวลไม่ไปกินข้าวอีกเหรอ แต่เรียกมาเลยอยู่นานเลยมาเวล ทุกคนดูมาเวล มาเวลปุกปุยมาก เขาเหมือนแบบ เขาเหมือนไซบีเรียนอะดูดิ เขาน่ารักนะมาเวลเนี่ย น่ารักเลยน่ารักทุกคนเลยเขามีกระอยู่ที่หน้านะมาเวล มาเวล เธอมีกระอยู่ที่หน้าเนี่ย หญิงโอเคนะหญิงหญิงไปกินข้าวซะ ตาเรียกมาเฉยๆ <laughs> หญิงงงเรียกมาเช็คความสวย น้ำโชค น้ำโชค พี่หมา น้ำโชคอ่ะ โอ้ยทำไมน้ำโชคไม่ออกมา โชคก่อ น้ำโชคเขารักกับหมา มาเวล พี่หมา พี่ยืนเก๊กอะไร มา ยืนเก๊กอะไร ยืนเก๊กอะไร ชอบแกล้งอ่ะพี่หมาค่ะ พี่หมา พี่หมา เอาเดี๋ยวพี่มาแกล้งเรา ยืนเก๊กอะไร ฮะ พี่หมากับมาเวล พี่หมาชอบแกล้ง ชอบแกล้งเรา แหมน้ำโชคไม่ออกไปเลยนะฮะแหมสุดหล่อ สุดหล่อสุดหล่อประจำบ้าน ไม่ออกไปเลย ตาไปนั่งอยู่ตรงโน้นน่ะ ต่อฝนมันตกอะ ผมไม่ชอบ ไม่ชอบนะ เอาอากาศดีๆ กรอบเลย เอาพี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คยังไม่ก่อนพี่มาร์คนะ เอาเชิญใจจ้ะ ไหน <laughs> น้ำโชคน้ำโชคแล้วจะกี่หลังตาเหรอ แล้วจะกี่หลังตาเหรอ น้ำโชคจะกี่หลังตาเหรอ น้ำโชคจะกี่หลัง โนอะไรน้ำโชคกับพวกจะขี่อ่ะ เธอขี่ไม่รู้กี่รอบแล้ว นั่นโน ไม่ได้ไม่ได้อะไรโน มันหนักอ่ะ หนักอ่ะ โชคนั่ง เอาโอเคเสร็จแล้วโอเคโอเคเอาลงแล้วโอเคโอเค อ๋อมืดไหม นางนก นะ บอกกี่ครั้งอย่าคางใส่กัน กินอาหารน่ะ ระวังให้ดีนะ ที่หักดาวนะ อะไรอะตาก่อนน้ำโชคเป็นไงอะ น้อง ไม่ได้นะ กินก็อย่าคางใส่กัน นะเนาะฉันเห็นเธอหยีฟันแล้วนะ พี่มาร์คเซ็งแล้วพี่มาร์ค โอ้โนะเธอเนี่ยชอบให้ตาบ่นนั่นนะ ก็จริงอะพี่มาร์คยีโนะอะตากำลังอุ้มน้ำโชคอยู่เดินมา กินนะ ต้องเสียงสูงใส่เขาทุกคนไม่งั้นเขาจะคาง กินด้วยกันนะเห็นไหม นี่ กินกับน้องดีๆโนะนั่นก็พี่มาเวลเธอก็อย่านี้กันนะ โอเคต้องรักกันนะฉันยืนอยู่ตรงนี้เธอยังทำฟันยังหยีอยู่นะ ไม่ได้นะ ฉันหักดาวจริงนะ เอาเวลก็เหมือนกันก็ต้องรักน้อง แจ็คสันนั่งกินอยู่คนเดียวนั่นนะ โอ้ยสบายใจดีมาก หญิงแล้วหญิงไม่หิวเลย ตาหญิงกินเรียบร้อยแล้วเหรอจ้ะมาหญิงน้อย น้องหญิง ดูแม็กกี้ดิ แม็กกี้ได้กิน น้ำมัน ตับปลาเป็นเม็ดแม็กกี้ พี่มาทำไมมองตาขาวงั้นนะต่อ โชค โชคสุดหล่อสุดหล่อของตาโอเคนะเดี๋ยวตามมานะตาไปทำอาหารก่อนนะโอเคนะ